กล่องพลาสติกใช้งานนานๆไปก็จะมีกลิ่นอาหารตกค้างอยู่ใช่ไหมคะ หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นปัญหาค่ะ ซึ่งปัญหานี้ควรจะต้องได้รับการแก้ไขนะคะ นั่นคือเราต้องมาหาวิธีการกำจัดกลิ่นค่ะ ในกล่องพลาสติกนะคะ และวันนี้ค่ะเราก็นำวิธีมาบอกกันนะคะ 3 วิธีด้วยกันค่ะ 1นะคะคือการใช้มะนาวค่ะ โดยการนำผลมะนาวนะคะ ผ่านะคะไปถูทำความสะอาดให้ทั่วกล่องพลาสติกค่ะ แล้วก็บีบน้ำลงไปในกล่องพลาสติกนั้นด้วยนะคะ เพราะว่ามะนาวนี่แหละค่ะจะช่วยสลายคราบมันของอาหารที่ติดอยู่ในตัวกล่องได้ดีค่ะ ซึ่งจะช่วยให้กลิ่นหมดไปนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปตากแดดก่อนนำมาล้างด้วยน้ำยาล้างจานตามปกติค่ะ 2นะคะใช้เกลือป่นกับมะนาวค่ะ คือการโรยเกลือนะคะ บนมะนาวแล้วก็นำไปถูบนกล่องค่ะ แล้วก็นำนะคะไปแช่น้ำนะคะ ในกะละมังค่ะ โดยการที่ก่อนที่เราจะไปแช่น้ำนะคะ เราก็ต้องวางมะนาวเนี่ยค่ะที่ฝานทิ้งไว้ในกล่องไว้1คืนค่ะ แล้วก็นำกล่องไปล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ผึ่งให้แห้งค่ะ 3 ค่ะ ใช้เบกกิ้งโซดา น้ำอุ่นกะละมังกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ก็คือวิธีการนะคะในการใช้ผสมนี่แหละค่ะเบกกิ้งโซดากับน้ำอุ่นค่ะ ลงไปในกะละมังแล้วก็นำกล่องพลาสติกลงไปแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือรอจนกว่ากลิ่นจะหายไปค่ะ จากนั้นก็นำไปล้างแล้วก็ถ้ายังมีกลิ่นอาหารติดอยู่นะคะ ก็ให้ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะลงไปในกล่องพลาสติกแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 1-2 วันนะคะ แล้วก็นำนะคะมาล้างด้วยสบู่แล้วน้ำเปล่าและผึ่งแดดค่ะ ทั้งนี้นะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์ปัจจุบันนี้อาจจะหายากนิดนึงนะคะ เราก็ใช้วิธีง่ายนั่นแหละค่ะ ก็คือใช้เบกกิ้งโซดานะคะ ผสมกับน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็นำพลาสติกไปแช่ทิ้งไว้นะคะ ก็จะช่วยดับกลิ่นอาหารภายในกล่องพลาสติกค่ะ เราก็สามารถนำกล่องพลาสติกมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องกลิ่นอาหารจะมาปะปนกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ